รีวิว Maono DM30 ไมค์คอนเดนเซอร์ RGB มาพร้อมกับ Maono Link ที่ปรับแต่งเสียงได้ด้วย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Maono นั่นก็คือ Maono DM30 ตัวนี้นั่นเองค่ะ ดีไซน์เท่ถูกออกแบบมาให้น้อยแต่มากด้วยฟังก์ชันที่หลากหลาย แต่เขาจะมีอะไรมาให้เราเล่นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Maono DM30 RGB Programmable USB Condenser Microphone ไมค์คอนเดนเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดวัสดุพรีเมียมน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานตั้งวางได้มั่นคง เหมาะสำหรับคนที่ทำงานพอดแคสต์รายการนั่งคุยหรือจะเป็นสายเกมเมอร์ก็ใช้งานได้นะคะ เพราะตัวไมค์นะคะถูกออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้ค่ะ ตัวไมค์กับตัวฐานสามารถแยกออกจากกันได้ จะตั้งโต๊ะหรือว่าต่อขาบูมก็ปรับได้ตามการใช้งานเลยค่ะ เราดูภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเสียงกันบ้างค่ะ ซึ่งเสียงที่ทุกคนได้ยินมาตั้งแต่ต้นคลิปก็ได้มาจากเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขารับเสียงแบบ cardioid เก็บเสียงได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ให้ความละเอียดอยู่ที่ 24 บิต 48 K เฮิรตซ์ค่ะ การเชื่อมต่อก็ง่ายสุดๆ ค่ะ เพราะสามารถเชื่อมต่อได้แบบ plug and play ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเลย และสามารถใช้งานได้กับทั้งคอมพิวเตอร์ MacBook Laptop ทำงานที่ไหนก็สะดวกและรวดเร็วค่ะ ส่วนปุ่มปรับการใช้งานของเขานะคะ ก็มีเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น แต่สามารถปรับได้แบบ 3 in 1 ไปเลยค่ะ เป็นทั้งปุ่ม mute ปรับ gain แล้วก็ปรับ volume ได้ด้วย มาพร้อมกับไฟแสดงสถานะการทำงานแบบนี้เลยค่ะ Maono DM30 ตัวนี้ค่ะ เขาสามารถเชื่อมต่อการใช้งานผ่านสาย USB ได้เลยทันที ใช้ไฟเลี้ยงผ่านอุปกรณ์ที่เราใช้งานค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต 3.5 ที่อยู่ทางด้านล่างนะคะสำหรับมอนิเตอร์เสียงได้แบบเรียลไทม์แถมเขายังมีฟังก์ชันพิเศษในส่วนของไฟ RGB ที่ดู colorful สุดๆ ค่ะ เพิ่มสีสันให้กับโต๊ะทำงานของเรานะคะ สามารถปรับลูกเล่นได้เลย โดยไฟ RGB ที่เขาให้มาเขาสามารถปรับได้ถึง 9 โหมด ใครชอบสีไหนอยากใช้งานแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ฟ้าแนะนำให้ใช้งานร่วมกับโปรแกรม Maono Link นะคะ โดยโปรแกรมนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการปรับจูนเนื้อเสียงให้เข้ากับการทำงานของเราค่ะ ให้ได้เนื้อเสียงที่ชอบนะคะ สามารถปรับโทนเสียง EQ Limiter Compressor ได้ ภายในโปรแกรมนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น 2 แบบคือแบบ Standard แล้วก็ Advanced ค่ะทำให้เราสามารถตั้งค่าเสียงให้เหมาะกับการใช้งานของเราค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้งานของเราดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเจ้า Maono Link นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้กับทั้งในระบบ Windows Mac Android แล้วก็ Google Play ติดตั้งง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ สามารถทำได้ตามคู่มือที่มีมาให้ได้เลย อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวไมโครโฟน Maono DM30 ตัวนี้นั่นเอง จริงๆ เขามีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ก็คือสีดำ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาว และถัดมาที่เขาให้มาก็คือ USB to Type C หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนการใช้งานค่ะ สามารถถอดตรงหัวให้เป็น Type C to Type C ได้ สะดวกมากๆเลย และสุดท้ายค่ะคือคู่มือการใช้งานค่ะครั้งแรกที่ได้เห็นเจ้าไมค์ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์เรียบแต่เท่สีสันสวยงามมาก จะสายไหนก็ถูกใจแน่นอนค่ะ ฟังก์ชันภายในก็ไม่ธรรมดาเลย ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ สามารถใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ และถ้าหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ COB Media ได้เลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ